จังหวัดตรังเตือนประชาชนระมัดระวังอันตรายจากไฟฟ้าช่วงฝนตกหนักและน้ำท่วม
ตามที่เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดตรังอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ได้รวมถึงลมที่พัดกระโชกแรงอาจเกิดเหตุต้นไม้ใหญ่ล้มทับสายไฟจึงมีความเสี่ยงที่ประชาชนจะได้รับอันตรายจากอุบัติภัยในรูปแบบต่างๆทั้งไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูดนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนทั้งนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประสานการปฏิบัติกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรังและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาต่างๆในพื้นที่จังหวัดตรังโดยบูรณาการการปฏิบัติร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการเร่งตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วไหลรวมถึงป้ายโฆษณาขนาดใหญ่และต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้สายไฟฟ้าโดยเฉพาะจุดเสี่ยงอุทกภัยและเป็นพื้นที่ชุมชนหากพบมีกระแสไฟฟ้ารั่วต้องแก้ไขให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยและในช่วงที่มีน้ำท่วมขังหากประเมินแล้วว่าประชาชนจะได้รับอันตรายให้รีบตัดกระแสไฟฟ้าทันทียศพร อัครไกรศรี สวท.ตรังรายงาน